อรุณสวัสดิ์ค่ะ พาวอเตอร์มาเล่นน้ำเนาะ เช้าเช้า เดี๋ยวเราไปดู โอเคพร้อมไหม
โอเคพร้อม
อ่ะพร้อมอ่ะลง
3 4
อ่ะไป
ไป
<laughs> ให้พ่อลูกเล่นมาจะไปเก็บของแล้ว
ตอนนี้ 10 โมงนะ หลังจากที่เราเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินลงไปสำรวจข้างล่างกัน ข้างล่างเป็นทุ่งนา เห็นว่ามีต้นมัลเบอรี่อยู่ด้วย เดี๋ยวป้ารีบติดให้เตอร์เตอร์ก่อน
ได้เวลาเล่นลูกบอลแล้ว ฮะ มาเบอรี่สี
ได้มาแล้วนี่
มาเบอรี่
มัลเบอรี่ลูกหม่อน
กินได้ไหมอะไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากกินเลย
เดี๋ยวเตอร์เคลี้ยง เตอร์ชอบเคลี้ยง
มารู้ได้ไงว่าเต้จะเคลี้ยง
ตอนนี้เรามาถึงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วคลองน้ำไหล เดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะน้ำตกคลองน้ำไหล
นี่ตรงนั้น
ลองไปดูนี่
เดินไปสิ
โอ้ยมีคนเล่นน้ำด้วยเตอร์
น้ำตกคลองน้ำไหล
โอ้ โอ้เดินขึ้นไปได้อีกนะข้างบน เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติดู ไม่รู้ว่าเดินได้ถึงไหนเขาบอกขึ้นได้ 3-4 ชั้นมั้ง เดี๋ยวไป
อ่ะค่ะ
โอ้ยไม่ชอบบันไดเลย
อุ้ยลุงนี้เมื่อวานเข้ามาก็จบแล้ว เรื่องสามคือตรงไหนหรอ
นั่นไงมีบันไดขึ้นไปเรื่อยๆไปถามเขาก็ได้
พ่อเดินไอ้น้ำกับแพ้
ตรงนี้ได้แค่ถ่ายรูปก่อนเลย
อุ้ยลื่นด้วย น้ำตกคลองน้ำไหลครับ โน่นโน่นโน่นแม่ลูก ปีนไปไหนกันแล้วไม่รู้นู่น
ปาเตอร์จะพาเตอร์ไปจับสายน้ำแต่มันลื่นไปไม่ได้
ไปไหน อ๋อเดี๋ยวป้าพาไป
แต่ยังไงต่อยังไง
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปปีนขึ้นไป
น้ำมันจะแรงแค่ไหน เออ เย็น
เออเย็น
มันก็แรงด้วย
โอ้โห
ก็สไลเดอร์ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วจะสไลเดอร์ลงไปข้างล่างเลยเนี่ยบู๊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 ลงไปเลยเนี่ย ระวังร่วงไปนะลูก วอเตอร์บอกไม่ไหวแล้ว
นิดเดียว
ดูบันไดทางขึ้นโอ้โห
น่าจะถึงแค่นั้นปะแค่นั้นเราจะรู้ละ เปิดแค่ขั้นนั้นมาจะรู้แหละ
มาไปแล้ว
ไม่ชอบบันได
ออกกำลังกายกันอีกแล้ว
ไม่อยากออก
ออกเหนื่อยๆเย็นนี้กลับไปว่ายน้ำ
อยากอ้วน
เดินขึ้นอีกหน่อยนะครับ ขึ้นไปชั้น3ต่อ โอ้ บันไดก็ชันนิดนึงเนอะไม่นิดแหละ เหมือนไม่ค่อยมีคนเดินมาเท่าไหร่นะเพราะมันสูงมาก
สบาย
สบาย
ไม่แต่ถ้าไม่สบาย
นี่หมดนี้ก็ถึงแล้วลูกฟ้าเห็นเหมือนจะถึงแล้วอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงตรงนี้มีระเบียงมีราวกันตก โอ้ย
อย่าบอกนะว่าเคยมีคนตก
ใช่น่าจะมีคนตกมา
ตกแล้วอ่ะ
เออ เออ เฮ้ย ขึ้นมากันต่อนะโอ้เตอร์ speed แล้วครับ The Flash น้อย
เนี่ยดูสิ
ไป ไกลไหมพี่ แค่นี้ค่ะ
เราจะไปให้สุดเลย
ให้สุดเลยนะครับ ถึงแล้ว หนูจับมือป้าแล้วจับมือม้าไว้ข้างหนึ่ง จับมือม้าไว้ด้วย
ไม่
ไม่
อย่ายุ่งกับมัน
ม้าค่อยๆสไลด์มา โอ้ ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำ น้ำมันลึกและอันตรายมาก
นี่เดินมาหลายนาทีนี่
ใช่เดินขึ้นมา นานเหมือนกัน แต่เขาห้ามลงเล่นน้ำ
พัตเตอร์จะไม่ลง
สวยสุดเลย
สวยไหม ไป
โอ้ย
ปลาเต็มเลย
ว่า
โอ้ยน้ำเย็นมาที่เดินมาเลยมา โอ้เย็นไหม่
แน เย็นมาตอนตกปลา
โอ้ย ว้าวน้ำแรงมาก
เห็นปลาเต็มเลย
มันตอดขา
แค่อยู่นิ่งๆเหรอ
ใช่เนี่ยดูมันตอดขาป้าแต่มันตอดไม่เจ็บมันเตอร์ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะ นั่งชิวๆสบายๆกันอยู่ เพราะว่าอากาศดีมาก
คิวตาย
โอ้
มันมีหิน
อย่าให้น้ำไหลไปอุดไว้ เปิดแล้วมา ไปเรียบร้อยเล่นน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย แดงกันเลยเนี่ยทั้งดำทั้งแดงเลย เออไปก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ยป๊าป๊านั่นจะตัวอะไร
ไหนตุ๊กแก หมานี่ดูดิ
อุ้ยปลาตัวมากเลย
อุ้ยสีสวยด้วยเอาหนีไปแล้ว
มันจะออกมาไหม
สวัสดีครับ ไม่ออกมาหรอก ไปดีกว่า ไป แล้วน้ำตกคลองน้ำไหล อันนี้เต็นท์ของอุทยาน หลังใหญ่ดี นอนได้หลายคนเลย
ต้องจับปะ
ลองจับดูดิ เหมือนหนอนเลยอ่ะ
อย่ามาจำสแกร์เตอร์
เนี่ยป้าจับ ดู
เป็น
ลองจับดิ
ไม่อยากคันอ้าวมา
มาเข้าน้ำชาย นี่มาเข้าน้ำชายครับ ผิดกฎผิดกฎ
อยู่หน้าห้องน้ำรอพ่อลูกเปลี่ยน กางเกง จริงๆเปลี่ยนธรรมดาก็ได้แหละไม่เห็นต้องเข้าห้องน้ำเลย แอบดู เราแอบดูได้ไหม
ซากอารยธรรมของเด็กบางคน
ฉันเป็นทำมอง
ทำไมชอบเรียกเตอร์ว่าเด็กบางคน
อุ้ยมีมารยาทถอดรองเท้าขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปแล้วก็ลืมรองเท้า ไป อ่ะเนี่ยตูดเปียกนะคะตูดเปียกเบาะเราเบาะผ้าเราทำได้แค่นี้
แวะมาตลาดนัดนี่ เติมมาซื้อองุ่นโย มาได้น้ำส้มมาแล้ว1 ขวด มาจ่ายเงินให้ ไปตลาดใหญ่มากของเยอะมากเลย